สวัสดีครับ วันนี้ไม่ใช่คำเมืองวรรณคำนะครับ แต่วันนี้เป็นเทปพิเศษคือผมพามาเที่ยวที่ แม่เมาะนะครับ ซึ่งข้างหลังที่เห็นนี่คือวิวของเหมืองแม่เมาะนะครับ มีความกว้าง 4.5 กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ยาวไปจนสุดลูกหูลูกตานะฮะ ยาว 10 กิโลเมตร ณ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่เขาเปิดให้ประชาชนเข้ามาชมวิวของเหมืองได้นะครับ แต่ไม่อนุญาตให้นำรถเข้ามา แล้วก็ตรงนี้จะมี ที่ให้เด็กๆชอบมาเล่นสไลเดอร์นะฮะ เอากล่องกระดาษมา แล้วก็ ลงไปเล่นสไลเดอร์กันนะครับผม แต่วันนี้พิเศษคือ ผมได้รับอนุญาตเป็นพิเศษให้สามารถลงเข้าไปใน ตัวเหมืองได้ ซึ่งปกติเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ลงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศภายในตัวเหมืองเนี่ยนะครับ มา ให้ชมกันนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ ครับนี่ก็คือรถยักษ์นะครับ ที่ทางแม่เมาะได้จัดซื้อมาใหม่นะครับ ซึ่งเห็นว่า คันใหญ่มากนะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับ ราคา 25 ล้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปให้ดูนะครับ ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษให้ขึ้นได้นะครับ นี่นะครับ
Well, you done done me, you bet I melted.
จะเห็น ว่าใหญ่มากนะครับนี่คือรถนะครับใช้ได้ จริงด้วย
I tried to be chill, but you so hot that I melted. I fell right through the cracks.
ครับนี่นะครับ นี่ก็คือบริเวณตัวเหมืองแม่เมาะนะครับ ซึ่งตอนนี้เราลงมาในเหมืองเลยนะครับ กว้างและก็ลึกมากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ากว้าง 4.5 แล้วก็ ยาว 10 กิโลนะครับแล้วที่เห็นด้านขวามือของผมนี่ก็คือสายพานลำเลียงถ่านหินนะครับ ซึ่งจะคอยลำเลียงถ่านหินลิกไนท์นะครับ จากเหมืองที่ขุดนะครับ เพื่อไปในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมในเมืองกันต่อ
I'm yours.
ครับเนี่ยครับ เป็นชั้นหินที่ขุดลงมาเลยครับ
Well, open up your mind and see like me.
เหมือนเรากำลัง ต่างประเทศยังไงอย่างนั้นนะครับ
Open up your plans and damn, you're free.
ถ้าอยู่แถวเสฉวนก็เหมือนตอนนี้กำลังอยู่แถวพระพุทธรูปเขาเล่อซานนะฮะ
Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me.
ครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือบริเวณก้นบ่อของเหมืองลิกไนท์นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างๆผมนี่ฮะด้านซ้ายมือนี่คือ รถตักถ่านหินนะครับยังไม่ใช่รถขุดนะครับ อันนี้แค่รถตักนะครับ ใหญ่มากฮะ แล้วก็ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ ก็คือ ถ่านหินลิกไนท์ครับผมที่ใช้มาผลิตไฟฟ้าให้เราใช้กันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีเล่นเกมตอบคำถามถ้าใครตอบถูก ได้ลิกไนท์ก้อนนี้ไป <laughs> เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ
Fate, I'm yours.
ครับและนี่ก็คือรถขุดถ่านหินนะครับ ซึ่งใช้ขุดถ่านหินลิกไนท์นะครับ ที่เห็นเหมือนกรงเล็บไดโนเสาร์นี่เป็น มือขุดของเขาของรถคันนี้นะครับ และรถคันนี้นะฮะ ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับ ใช้ไฟฟ้าหลายหมื่นโวลต์ในการขับเคลื่อนนะครับ คันใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าคันที่เราเจอ เมื่อกี้2คัน นะครับผม
I've been spinning way too long, checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer.
ไปเทียบให้ดู ว่า ใหญ่ขนาดไหน
My breath fogged up the glass,
นี่ครับใหญ่มาก
and so I drew a new face and laughed.
ๆครับ อันนี้เป็น นะฮะ
I guess what I'm saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanity and just go with the seasons.
เขากำลังลำเลียง ดินไปทิ้งนะ ครับ นี่นะครับ นี่คือสายพาน
It's the one we ain't with you.
ลำเลียงนะครับแต่เป็นการ ลำเลียงดินไปทิ้งนะครับ
I'll make it, I'll bet you I won't hesitate
นี่นะครับ ที่ เห็นทำงานอยู่นี่นะฮะ ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็เป็น
no more,
เหมืองที่กำลังขุดใหม่นะครับซึ่ง
no more. It
อันนี้เป็นบ่อใหม่ครับ เป็นบ่อที่4 ซึ่งกำลังขุดกันนะครับ
cannot wait. I'm sure
แล้ว ถ่านหินทั้งหมดในที่มีอยู่ในแม่เมาะนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ไปถึงปี 87 นะครับ 2587 นะฮะ ก็จะถ่านหินลิกไนท์ก็จะหมดนะครับผม ซึ่งมาถ่ายวันนี้ก็จะให้พิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่มีอยู่ของแม่เมาะในจังหวัดลำปางนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ โอเคครับผม อันนี้เป็นถ่านที่ทำการบดแล้วนะครับถ่านลิกไนท์เพื่อเตรียมไว้ในการเอาไปผลิตกระแสไฟฟ้านะครับผม
Love, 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 love. Listen to the music of the moment, come and dance with me. Our happy family short. It's our God-forsaken right to be
ครับ จากสายพานเมื่อกี้นะครับ ก็จะลำเลียงมาที่นี่นะครับ เนี่ยนะครับ เข้ามาที่นี่เพื่อบดทำการบดอีกรอบนึงนะฮะ ให้ละเอียดขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ถึงจะก่อนที่จะนำเข้าไป ผลิตไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้านะครับ ครับ อันนี้เป็นโรงสำหรับเก็บถ่านหินซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เอาไว้กันฝนกันอะไรนะครับ ซึ่งที่นี่เขามีระบบ ในการไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายโดยการเขาจะฉีดน้ำเลี้ยงไว้ตลอดนะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นเนี่ยฟุ้งกระจายไปนะครับผม เพื่อไม่ให้เกิดมลภาวะ
Well, you done done me and you bet I felt it.
กับชาวบ้านที่ อยู่ในละแวกนี้นะครับ
I tried to be chill, but you're so hot that I melted.
ครับ วันนี้ก็ พา
I fell right through the cracks.
มา ดู บริเวณทั้งหมดการทำงานของเหมืองแม่เมาะนะครับ แล้วก็วันนี้ก็
The cool
คงจะจบ
I'll be giving it
รายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะฮะข้างหลังของผมนี่นะครับ ก็จะเป็น เครื่องจักรสมัย 40 กว่าปีก่อนนะครับ คือก็เหมือนกับที่เห็นในเหมืองเมื่อกี้ครับ แต่ขนาดเล็กกว่ามากๆเลยฮะ
Hesitate no more,
ครับผม
no more.
วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ
It cannot wait.
สวัสดีครับ
I'm yours.